ชาดีดาดีดาดีดาชาดาดีดาชาดาดาดา คืนที่มีร่างกายไร้วิญญาณ กลางผู้คนมากมายใต้แสงไฟ นั่งมองเข้าไปยิ่งสะท้อนใจให้เจ็บและเหงา ก็เป็นเพราะเราเพราะใจของเราจะโทษใคร แค่เปิดอกไปว่ารักก็เจ็บยิ่งนานเหมือนไม่เหลือใคร มันจบตรงคำว่ารักที่ทำให้เธอหนีหน้าฉันไป สุดท้ายก็มีแต่คืนเหงาๆกับใจเราๆนั่งเป็นเพื่อนดื่ม เพื่อลืมความผิดพลั้งที่ทำให้เสียเธอไป ฟังเสียงเพลงเล่นกล่อมให้เรื่องราว ใครก็ดูร่าเริงกับเสียงเพลง เว้นเพียงที่เดียวเว้นเพียงผู้เดียวที่ดูเฉยๆเพราะเจ็บเหลือเกินเศร้าใจเหลือเกินที่พลาดไป แค่เปิดอกไปว่ารักก็เจ็บยิ่งนานเหมือนไม่เหลือใคร มันจบตรงคำว่ารักที่ทำให้เธอหนีหน้าฉันไป สุดท้ายก็มีแต่คืนเงาเงา ใจเราเรานั่งเป็นเพื่อนดื่ม เพื่อลืมความผิดพลั้งที่ทำให้เสียเธอไป แค่อยากแก้ไขมันแต่ไม่รู้ทำไง ยังอยากให้เหมือนเดิมมีเธอใกล้กัน ชาดีดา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  ชาดาดาดา แค่เปิดอกไปว่ารัก ก็เจ็บยิ่งนานเหมือนไม่เหลือใคร มันจบตรงคำว่ารักที่ทำให้เธอหนีหน้าฉันไป สุดท้ายก็มีแต่คืนเหงาๆกับใจร้าวๆนั่งเป็นเพื่อนดื่ม เพื่อลืมความผิดพลั้งที่ทำให้เสียเธอไป มันผิดพลั้งที่ฉัน พูดความในใจ
สวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
โอ้โห
ต้อนรับพี่เอกเข้าสู่ The Mixer ด้วยนะ
นะฮะ
นะครับ
คะพี่มาทำวันนี้ทำให้พื้นที่เขาเรียกว่าอะไร
ทางดนตรีของพวกเรานะครับผมรู้สึกแบบโอ้โหสบายๆขึ้นเยอะเลยครับพี่เอกครับ
แบงค์ไม่อยากจะลุกมาเหอะเมื่อกี้เนี้ย
อ่า นะ
อ่า
<laughs> โอ้โห พี่เอกวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ครับก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นเขาบอกว่าเป็นพี่ใหญ่เลยหรือเปล่า
ครับผม
ใช่ใช่ครับพี่ใหญ่เลยครับ
แล้ว
เป็นพี่ใหญ่นะฮะ
รู้สึกรู้สึกว่าอาวุโสไงไม่รู้นะครับ แต่ก็วันนี้เต็มที่ครับ
ครับผม
เราก็เราก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยครับ
อืม
ครับผม
ครับผม นี่
อย่างนี้ถามความรู้สึกพี่เอกนะครับว่า You Channel ของเรานะครับผมเราจะเปิดนะฮะทำลายกำแพงทิ้งฮะจัดศิลปินทุกค่ายทุกแนว
ครับ
ครับ
เลย
ครับ
ครับผม
พี่เอกคิดยังไงบ้างฮะ
ถือว่าเป็นศิลปินเจ้าบ้านน
ดีครับ ครับ
อืม
ะ
ก็ The Mixer นะครับ ก็จะเป็นส่วนผสมทางดนตรีที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็จะมี รสชาติของดนตรีที่ให้ผู้ชมได้มีทางเลือกมากยิ่งขึ้น
ครับ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง.